สวัสดีครับ อยู่กับผมคนเล่าวิญญาณ แผนกทันตะ หรือห้องทำฟัน เป็นแผนกที่คนหลายๆคนไม่อยากไป แม้แต่ผมเองก็ไม่อยากเข้าไปเลย แค่ได้ยินเสียงเครื่องกอฟัน ผมก็กลัวจนไม่อยากจะอ้าปากให้หมอฟันทำฟันแล้ว เรื่องนี้เกิดขึ้นกับทันตสาวเพิ่งจบใหม่คนหนึ่ง เธอได้มาใช้ทุนที่โรงพยาบาลของผมเป็นที่แรกหลังจากเรียนจบมา เธอใช้เวลาประมาณสามเดือนเพื่อปรับตัวกับสถานที่ทำงานของเธอ เนื่องจากในรุ่นของเธอนั้นมีเธอที่มาประจำที่โรงพยาบาลนี้เพียงคนเดียว และเนื่องจากในรุ่นของเธอมีเพียงเธอคนเดียว เธอจึงนั่งกินข้าวอยู่ในห้องตรวจ หรือไม่ก็แถวๆบริเวณห้องทำฟันนั่นเอง และนี่ก็ทำให้เธอได้รู้เรื่องประหลาดๆที่เกิดขึ้นในห้องฟันของเธอนั่นเอง เรื่องมันเริ่มขึ้นในวันหนึ่ง วันนั้นเธอต้องรีบกินข้าวเนื่องจากตอนบ่ายเธอจะต้องมีตรวจคุณลุง ซึ่งเธอนัดมาใส่ฟันปลอมหลังจากพิมพ์ฟันเรียบร้อยแล้ว เธอหยิบแฟ้มของคุณลุงมาอ่านคร่าวๆ พร้อมกับเอามือข้างขวาตักข้าวกินไปด้วย เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ตอนนี้ในห้องตรวจเหลือเธอกินข้าวอยู่เพียงคนเดียว เนื่องจากพี่ผู้ช่วยได้ออกไปกินด้านนอกกับเพื่อนของเขา เธอหันไปมองตามเสียง ซึ่งเป็นเสียงน้ำไหลจากเก้าอี้ทำฟันของเธอ น้ำที่เอาไว้ให้คนไข้ได้บ้วนปาก ตอนนี้มันกำลังไหลออกมาเอง ในใจของคุณหมอฟันก็กลัวว่าเครื่องจะเสีย แต่เธอก็ไม่อยากให้เสียเลย เพราะว่าเธออุตส่าห์นัดคนไข้มาแล้ว หลังเธอสังเกตไปสักพัก น้ำที่ไหลออกมาก็หยุดลง พอไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอจึงหันกลับไปสนใจแฟ้มคนไข้ต่อ แล้วก็รีบกินข้าวให้เร็วที่สุด เพื่อจะได้มีเวลาอ่านต่ออย่างมีสมาธิมากขึ้น เมื่อได้ยินเสียงน้ำไหลอีกครั้งหนึ่ง เธอจึงลุกขึ้นไปดูที่เก้าอี้ทำฟัน เพื่อดูว่ามันเสียตรงไหน โดยที่เธอนำแก้วที่ใช้ไว้รองน้ำไปวางไว้ตรงจุดนั้น เผื่อมันเต็มแล้วมันจะหาย เธอยืนมองอยู่ตรงนั้น รอจนน้ำเต็มแก้ว ปรากฏว่าน้ำที่ไหลก็หยุดลงทันที ทำให้เธอคิดว่าน่าจะแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้ว เธอก็เลยกลับไปอ่านหนังสือต่อ โดยไม่ได้สนใจตรงเก้าอี้ทำฟันอีก เสียงน้ำไหลอีกครั้งหนึ่ง หลังจากผ่านไปได้ประมาณสิบนาที ทำให้เธอมองไปที่แก้วน้ำ แก้วกำลังมีน้ำล้นออกมา ทีนี้เธอคิดว่าเธอน่าจะซ่อมเก้าอี้ทำฟันเองไม่ได้ เธอจึงเดินออกไปข้างนอกเพื่อไปเรียกผู้ช่วยมาให้ดูว่าสามารถซ่อมได้ไหมก่อนคนไข้จะมา พี่คะ น้ำไหลที่เก้าอี้ทำฟันไม่หยุดเลย พี่ผู้ช่วยถามกลับว่าเป็นตัวในห้องคุณหมอใช่ไหม เธอก็เลยตอบไปว่าใช่พี่ ดูให้หนูหน่อยสิ จะมีคนไข้มาทำฟันตอนบ่ายด้วย กลัวจะไม่ได้ทำ ผู้ช่วยทันตะเดินนำคุณหมอเข้าไป จากนั้นเธอก็มองไปรอบๆเก้าอี้เพื่อหาจุดที่มันเสีย ทันใดนั้นน้ำก็ไหลออกมาเอง ทำให้พี่ผู้ช่วยพยายามลองบิดลองปิดก็ไม่เป็นผล เธอจึงตะโกนสิ่งที่ทำให้ทันตะสาวช็อกออกมา หยุดเล่นได้แล้ว นี่มันเวลาทำงานนะ อย่ามากวนกัน ทันตะสาวแอบเห็นสายน้ำขาดช่วงไปแวบหนึ่ง จากนั้นมันก็ยังคงไหลต่อไม่หยุด หยุดเล่นเลยนะ ถ้าเกิดยังไม่หยุดเดือนนี้จะไม่ให้กินน้ำแดงแล้วนะ เหมือนก๊อกน้ำจะเข้าใจมันหยุดลงทันที ทำเอาคุณหมอฟันอึ้งไปชั่วขณะ สิ่งที่เธอจำเกี่ยวกับคนไข้พลันหายไปในจากสมองทันที ไม่เป็นไรแล้วนะคุณหมอ พี่บอกเขาให้แล้ว เป็นงี้ทุกที คุณหมอทำงานต่อได้เลยนะ เก้าอี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วแหละ พี่เก้าอี้ไม่พังแล้วใช่ไหม เดี๋ยวตอนหนูทำมันคงไม่พังเนอะ โอ๊ยไม่พังหรอก เก้าอี้นี้เพิ่งซื้อมาไม่ถึงสองปีเลย ก็จะมีบางครั้งนี่แหละที่ต้องมาไล่คนที่ชอบมาเล่นเนี่ย ไม่ใช่กุมารทองใช่ไหม พี่คงไม่ได้เลี้ยงใช่ไหม หมอฟันสาวแอบถามเล่นๆ ไม่ใช่กุมารหรอกคุณหมอ เพิ่งมาก่อนหมอแป๊บเดียวเนี่ยแหละ คนอื่นก็เจอจนชินแล้ว ลองถามพี่หมอคนอื่นดูก็ได้ หมอกลัวไหมล่ะ พี่ผู้ช่วยพูดเหมือนกับเป็นเรื่องปกติของที่นี่ ถ้าไม่มากวนหนูตอนทำงานหนูก็โอเคค่ะ คุณหมอฟันตอบพี่ผู้ช่วยกลับไป หลังจากโดนพี่ผู้ช่วยตวาดไป ทั้งห้องก็เงียบสงบไม่มีการเกิดเหตุการณ์อะไรผิดปกติอีกเลย จนสามารถทำงานกับคนไข้แล้วก็ใส่ฟันปลอมให้คนไข้เรียบร้อยสำเร็จ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่หมอฟันข้างๆผมเล่าให้ผมฟัง ผมจึงอดสงสัยไม่ได้ว่าเก้าอี้ตัวนั้นล่ะยังอยู่ไหม แต่เธอก็บอกว่ายังอยู่นะ แต่นี่ปีกว่าแล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์นั้นอีกเลยสักครั้งหนึ่งนะ ผมก็คิดว่าเขาคงไปแล้วแหละ แต่ผมมีสิ่งที่สงสัยก็เลยถามเธอไป แล้วนี่ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวนะ อาจจะแค่น้ำไหลก็ได้นะ จริงๆอาจจะไม่ใช่ผี เธอบอกผม แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกเธอ เพราะว่าห้องฟันเก่านั่นแหละ เคยเป็นแผนกฉุกเฉินมาก่อน ซึ่งเธออาจจะไม่เคยรู้ว่า มันมีอย่างนี้อยู่
หากชอบเรื่องผีหลอนๆ อย่าลืมกดติดตามคนเล่าวิญญาณและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่คนทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณนะครับ